สั่งเองด้วยเครื่องประตูด้วย
ครับ
ไปทั้งอย่างด้วยกัน กูจะให้มึงรวย <laughs> อยากรวยอย่างมัน ไม่เอา ถ้าทำไม่หมดนะ ไม่อยากไม่พอ
ปู่แต่ก่อนเด็กๆเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรอ่ะปู่
พ่อชื่อพุทธแม่ชื่อแก้ว
นามสกุลครับ
นางก้อนจันเทศ
นางก้อนจันเทศ ครับมีพี่น้องกี่คนครับ
มีด้วยกันรวมทั้งหมด6 คน
ผู้หญิงกี่คนฮะ
ผู้หญิง3ผู้ชาย3
อืมครับ
คนเมื่อปีเป็นผู้หญิง คนที่2เป็นผู้ชายอยู่ของพ่อนี่
บ้าน
คนที่3เป็นผู้ชาย คนที่4เป็นผู้หญิง ที่5เป็นผู้หญิง
เกิด
ที่4ที่ทองผู้ชาย ที่5ผู้หญิง ยังอยู่ยังมีชีวิต
มีชีวิตอยู่หมดเลยไหม
อายุ80 83
อืม
ยังอยู่ทั้งหมดใช่ไหมปู่
ไปแล้วไป3แล้ว
พอไปสามคนแล้วเสียไปสามแล้ว
ไปสาม เสียไปสาม
ยังอยู่อีก
ปู่คน จังหวัดนครสวรรค์นี่แต่อยู่อำเภออันไหนฮะ
อำเภอพยุหคีรี
พะเยา
พยุหคีรี
พยุหะ
บ้านสะทะเล
บ้านสะทะเล
หมู่ที่7ตำบลย่านมัสซีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ครับแล้วตอนเด็กๆเนี่ยซนไหมดื้อไหมฮะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าปู่ดื้อไหม
มันไม่เคยดื้อนะ มัน จะเป็นนักเที่ยว
อ๋อ
ไปเที่ยวเป็นนักเลงไหม
ไม่เป็นนะ
หลวงปู่บวชเมื่อไหร่
แล้วปู่บวชเมื่อไหร่แล้วไปก่อนที่จะบวชเนี่ยนะครับหลวงปู่เล่าให้ฟังนิดครับ
ก่อนที่บวชเนี่ย ไปเป็นทหารก่อน
อ๋อเป็นทหารก่อนบวช
85ไป86 87 88ที่เป็นทหาร
24
ออกจากทหารก็89 89ก็บวชเลย
หลายปี
บวช
2489
วันที่8เดือน พฤษภา
ครับ
บวช
เป็นทหารแล้วก็มาบวชแล้วก็มาถึงทุกวันนี้ไม่ได้สึกไปไหนเลยใช่ไหม
ยัง
หลวงปู่บวชที่วัดสะทะเลหรือบวช
วัดทะเล
วัดสะทะเลเลยนะ
วัดสัตเล
ตอนนั้นใครเป็นเจ้าวาดหลวงปู่
นั่นก็จันชั่ว
อ๋ออาจารย์ชัว
บวชก็เจ้าคุณธรรมไตรโลกาจารย์เจ้าคณะจังหวัด
อ๋อ เจ้าคุณธรรม
ปู่ทำให้
ไตรโลกาจารย์เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เป็นพระอุปัชฌาย์ใช่ไหมปู่
เป็นพระบูชา
แล้วอย่างหลวงพ่อกันละปู่
ก็กันเป็นอนุสาวรีย์กรรมวาจา
กรรมวาจาจารย์ แล้วอนุสาวนาจารย์หลวงปู่
อนุสาวรีย์อาจารย์นี่จันชั่ว
อาจารย์ชัวเจ้าวาดวัดสัทะเล
เจ้าวาด
แล้วหลวงปู่เทศในเสียไปก่อนแล้ว
หลวงพ่อเทศเป็นตายาติยายของหลวงพ่อนี่แหละ
อ๋อหลวงปู่เทศเป็นปู่ย่าตายาย หลวงปู่เทศเป็นปู่ย่าตายายหลวงปู่เทศนี่ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมใช่ไหม
ใช่
เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม หลวงปู่บวช ตอนนั้นหลวงปู่เทศเสียก่อนใช่ไหม
หลวงพ่อเทศเสียก่อนเนี่ย
เสียก่อนนะ
เสียก่อนหลวงพ่อเดิม
อ๋อ แล้วหลวงปู่ได้อยู่วัดสัทะเลกี่พรรษาปู่
ได้อยู่วัดทะเล6
บวชแล้ว
พรรษา
6 พรรษา
แล้วก็เลยไปอยู่โน่น
ตอนที่อยู่6 พรรษาเนี่ยหลวงปู่ได้เรียนวิชาคม
ยังไม่เรียนยังไม่เคย
ยังไม่ได้เรียน
ยังเรียนธรรมะธรรมโมอยู่ตอนนั้น
อ๋อเรียนธรรมะ ธรรมวินัยสอบนักธรรมตรีโทเอก แล้วก็ ธุดงค์ไปอยู่ที่อุตรดิตถ์ใช่ไหมปู่ ไปอยู่อุตรดิตถ์ใช่ไหม
ไปอุ่นก็อยู่ที่ อยู่อุตรดิตถ์มันทีแรกไปอยู่ก่อนที่จะไปอยู่เนี่ยมาที่นี่แหละ
ออกมาที่นี่ก่อน
เลยมาที่นี่เลย ไปฉันเช้า
อ๋อ
ก็ให้เทศ
ไม่เทศ
เราเทศไม่ได้
เทศไม่ได้
ถ้าเทศได้ฟังหนังสือมา
เออ
อ๋อถ้าเทศได้เอาหนังสือมา
คือตอนนั้นโยมพ่อโยมแม่ย้ายมาอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่
ตอนที่หลวงพ่อมาเนี่ยนะอ๋อ มาอยู่นี่แล้วก็
โยมพ่อเสียที่
สระทะเล
แต่ไม่ใช่แต่เสีย ที่ อำเภอ ท่าตะโกเนี่ย
อ๋อมาเสียที่ท่าตะโก
อ๋อไปทางตะโก
เราทำนาที่นั่นมีนา
นา
มาทำที่นั่น
ท่าตะโกแล้วก็ถึงได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมปู่
แล้วที่นี่ โยมชายเสียตั้งหลายปีแล้วพอไป พาโยมผู้หญิงไป ทำนาทั้งหนองและกำไปทำนาเขาทำ
ที่ท่าตะโกใช่ไหมปู่
แล้วที่ท่าตะโกนี่ไม่ได้ ไม่มี
ไม่มีหรือมาอยู่ที่นี่นะที่ท่าทะเลเนี่ย
มา ทีนี้ก็มาอยู่บ้านเก่า โยมแล้วก็เลยมาผมมาซื้อนาที่นี่ นากำนัน
อ๋อ
ปู่ชื่อนาที่นี่
ซื้อนากำนันที่นี่ แล้วก็มาทำนาที่นี่
มาทำนาที่นี่แต่ก่อนยังเป็นป่า
แต่ตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ได้บวชใช่ไหมที่มาทำนาเนี่ย
บวชแล้วบวชแล้ว
บวชแล้วใช่ไหม
ยังบวช
โยมพ่อโยมแม่มาทำที่นี่
แล้ว
มาทำที่นี่ แล้วย้ายไปอยู่อุตรดิตถ์ตอนไหนปู่
ไปเรียนนะ
อ๋อไปเรียนย้ายจาก
ที่จนเทศเนี่ย
อ๋อ
ไปโน่นเลย
ไปเรียนที่อุตรดิตถ์เลย
ไปหาพระครูชุบที่นั่น
อ๋อไปหา
แล้ว อยากจะไปอยู่ฤาษีสำราญ
อืม
ไม่อยู่ใกล้ๆพระครูชุบอยู่ในวัดทุ่งยาง
วัดทุ่งยัง
ทุ่งยาง
ปู่อยู่วัดทุ่งยังหลายปีไหม
นี่6-7 ปีแล้วมั้งเนี่ย
7 ปีนะ
6 ปีอ่ะ
6 ปี แล้วปู่ได้เห็นได้ข่าวว่าเป็นเจ้าวาดวัดทุ่งยังใช่ไหม อ๋อไปเป็นเจ้าวาดที่นั่น
เป็น
อยู่หลายปี
หลายปี
ก็ได้เรียนร่ำเรียนวิชาอาคมบ้างอะไรบ้าง
ไปเรียนเทศ
ไปเรียนเทศ
อ๋อเรียนเทศ
เด็กก็มาชุบ
โอ้เรียนเทศก็มหาชุบ
อ๋อเรียนเทศ
เรียนเทศปุจฉา
อ๋อ
เรียนเทศภูชา
ที่นี่ก็ หากินอยู่แถวนั้นเทศไปอะไรไปไป
อ๋อ ที่ปู่บอกว่าถ้าจะเทศหนังสือมา
ประมาณ7 ปี ประมาณ7 ปีถึงย้ายกลับ
ย้ายกลับมาบ้านเก่า
ย่านมหาสาทะเล
ผมไปได้นักธรรมเอกสอบนักธรรมเอกที่โน่นนะ
อ๋อที่วัดบรมธาตุทุ่งยั้ง
แล้วก็เรียนครูมูล
เรียนครูมูล
ครับได้นะประกาศนียบัตรตั้งเนี่ย
อ๋อ ครูมูล
ข้อมูลคืออะไรครับ
ครูมูลนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่า
แล้วก็
เขาเรียกว่าเป็น สาย เขาเรียกว่าสายครูใช่ไหมครู
เรียนครู
สายครู
ไปสมัคร เป็นครู
สมัครเป็นครูได้อะไรได้ก็เหมือนก็วิชาครูนั่นแหละเป็นแล้วเรียกว่า
ก็เป็น พระ
เรียนสมัยเป็นพระสมัยก่อนเขามีการเรียน
สมัครก็บอกว่าท่านสมัครได้แต่ว่า ต้องศึก
ต้องศึก
อ๋อต้อง
ก็เลยโอ้ไม่เอาด้วยคุยไม่เอาเดี๋ยว
ต้องศึก หลวงปู่ก็ไม่ได้ศึกแต่ได้เรียนมาเรียนครูมูลมา
ยังหาเทศยังหาเทศอยู่
หาเทศดีกว่า
เทศ
แล้วไม่กลับมาอยู่วัดสัตว์ทะเลอีกหลายปีไหมปู่
อยู่9 ปี
อีก9 ปีโอ้ อยู่วัดสัตว์ทะเลอีก 9 ปี
อันนี้ก็ กำนันผลที่นี่แหละไปมนต์เขามา
นั่นเลย สมัยอยู่วัดสัตว์ทะเลกลับมาอยู่9 ปีนี่ก็ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมอะไรต่างๆของสายหลวงปู่เทศสายหลวงพ่อเดิม
ก็ไปมั่ง นะ เป็นผมไม่ได้เรียนมากมายอะไรนะผมว่า ตอนนั้นว่าเดิมมันก็ได้ว่าเดิมได้อะไรอิติปิโสวิเศษเสเนี่ย
อ๋อ
เรียนว่าเดิมให้
พ่อเดิมให้ หมายถึงว่าสืบทอดกันมาสืบทอดจากครูบาอาจารย์
หลวงพ่อเทศก็ตามตำรา
ตามตำรา
ตามตำราท่าน
อืม
ใช้ แล้วผมก็ไป เรียนกับพ่อสวง พ่อสวงไปสัก
อ๋อหลวงพ่อสวง
พ่อสวงวัดชีพขาวเนี่ยข้างวัดชโยอ่ะ
ข้างวัดชัยโยวรวิหารใช่ไหม โอ้
อ่างทอง
โอ้อ่างทอง
ชัยโยชัยโยชัยโย
เรา
อืมอืมอืม
เรียนกับพ่อสวงไปสักไอ้ ซื้อหัวหมูไปเลย
เหรอ
หัวหมูไปยาวทำไปสี
อ๋อ
ที่พระราม นี่สักโบสถ์หูตึง มีประตูเดียว
อ๋อโบสถ์มีประตูเดียว สมัยโบราณโบสถ์โบราณ
แล้วปู่สักไหม แล้วก็ตอนบวชเป็นพระนี่เป็นสายสักไหมเป็นหมอสัก
หมอสักไหมปู่เป็นหมอสักด้วยไหม
เพราะ
หลวงปู่อ่ะ
ไม่เป็น
ไม่ได้เป็นหมอสัก
อ๋อไม่ได้เป็นหมอสัก
สักเหมือนกันแต่ว่าสักน้ำมัน
อ๋อสักน้ำมัน
น้ำมัน
สักนี้สักให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นสักน้ำมัน
ครับ
อ๋อสักน้ำมันหมายถึงว่าสืบทอด
น้ำมัน
น้ำมันงา
วิชามาแล้วก็มาสักน้ำมัน ไม่
ที่สักมาก็ เตชะสุเนมะภูจะนาวิเว
อ๋อ
สัก กระดูกหลังนี่มันไม่ปวดหลัง
ไม่ปวดหลังใช่ไหมปู่โอ้
แต่มันต้องน้ำมันงา
น้ำมันงาใช่ไหม
น้ำมันงา
แล้วตอนนั้นมีทำน้ำมันงานี่เอามาในพรรษา
เตชะสุเน เขาเรียกว่าคาถาอะไรในเนี้ยปู่
10 ชาติ
สิบชาตินะเตชะสุเน
ชาติ
นี่
เป็นคาถาสิบชาติ
จากกันเนี่ยจากมันไม่ปวดหลัง
เตชะ
อ๋อไม่ปวดหลังใช่ไหม
เนี่ย ผมไม่ปวดเนี่ย
โอ้ผมก็ดีเลยเนี่ยปู่
จำคาถาปู่นะเตชะสุนี
ไปให้ใครสักก็ได้
โอ้ผมจะได้
บอกผมพ่อหมอท่านเอไปแล้วให้สักให้
ดีเลยหลวงปู่ก็เหมือนให้วิชาคมแล้วเนี่ยหลวงปู่
ได้ใช่ได้วิชาอีกหนึ่งนะ
เตชะสุเนนะคาถาไอ้เป็นนี่ก็แล้ว
เตชะสุนีได้คาถาปู่
10 ชาติเนี่ย
สิบชาติ
10 ชาติ
สิบชาติ
ไม่เจ็บจริงๆไม่เจ็บหลัง
อ๋อ
เนี่ยผมไม่ปวดหลัง
ผมก็ปวดหลังนั่งรถเนี่ยปู่นั่งรถนั่งอะไรต่ออะไรคอยจะปวดหลัง
ไม่ปวดไม่ปวดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถึงว่าหลวงปู่นั่งอยู่ยาวแล้วไม่ปวดหลัง
มี
โอ้ไม่
ที
เนี่ยมันช่างสักมันจากน้ำมันงา
ค่อยปวด อืม แล้วอย่างอื่นมีไหมปู่คาถาอะไรที่มันที่ปู่ใช้แล้วว่าดีอะไรเงี้ย
น้ำมันงา
มันหลายบทอย่างนี้แล้วแต่
หลายบทนะ
มันก็จะดีบทไหนก็ไม่รู้
อะไรหมด
ก็ดีดีทุกบทนะปู่แต่อยาก เผื่อปู่จะได้เล่าให้ฟังบ้างอะไรคาถาอาคมอะไรเงี้ย
ก็ว่าชายเตชะตุเนนี่แหละ
อืม
แล้วก็
ถ้าเมตตาปู่ใช้
เมตตาก็เมตตาใหญ่แล้วนี่แหละ
เมตตาใหญ่ใช่ไหมเมตตาใหญ่
มีเมต
แคล้วคลาดคงกระพันนะปู่
ตาภาพมีอะไร มีเนี่ยใจมันต้องเป็น ทหาร
ย
สั่งเมนด้วยเครื่องประตูด้วย
ครับ
ไปทั้งอย่างด้วยกัน กูจะให้มึงรวย ไม่อยากรวยอย่างมัน ไม่เอา ถ้าทำไม่หมดนะ ไม่ยังไม่พอ